หลังจากที่ DSI จับตัวนายสามารถเอาไว้สอบปากคำแล้วปรากฏว่ามันมีจุดเชื่อมโยงก็คือ มีชื่อคนหนึ่งเนี่ยครับไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจของนายสามารถ จุดเชื่อมโยงต่อมาก็คือ พอไปตรวจสอบเส้นทางการเงินประมาณ 100 บาทที่มีการสอบสวน แล้วหนึ่งในเส้นทางการเงินมีการเชื่อมโยงกับคนชื่อว่าหน่อง เป็นนักธุรกิจขายปุ๋ย แล้วก็เคมีภัณฑ์ทางการเกษตร มูลค่าเนี่ยนับร้อยล้านบาท
ค่ะ
เจ้าตัวตอนแรกบอกยอมรับนะ รู้จักสามารถ เพราะอีกฝ่ายเป็นนักการเมือง และเคยถูกทักว่า เดี๋ยวจะมีคนจ้องดำเนินคดี เพราะเรื่องโฆษณาโครงการขายปุ๋ยแบ่งจ่าย ซึ่งยืนยันไปแล้วบอกว่าขายสินค้าราคาถูก เพียงแต่อาจจะใช้คำโฆษณาไม่ถูกในบางผลิตภัณฑ์ จากนั้นก็เริ่มถูกเรียกเงินมา 50,000 บาท เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน อ้างว่าจะต้องเอาไปดูแลนาย ก่อนจะมีการต่อรองลงมาเหลือ 30,000 บาท ก็เริ่มจ่ายตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว จนถึงกรกฎาคมปีนี้ มีการโอนเงินเข้าบัญชีของแม่นายสามารถมาโดยตลอด จึงเป็นที่มาของเส้นทางการเงินกว่า 20 รายการเอาฟังเพิ่มเติมฮะ
หลักฐานที่ได้ชัดเจนก็คือทางไลน์นะฮะก็จะมีบอกรายละเอียดหมดขอ 50,000 เลยต่อรอง 20,000 แต่ไปจบที่ 30,000 ต่อเดือนประมาณนี้ครับก็เริ่มจ่ายพฤษภาแล้วก็หลังจากนั้นก็จ่ายมาเรื่อยๆฮะจนถึงเดือน7ปีนี้ครับผม
เขามีการทวงถามทุกเดือนไหมครับ
ทวงถามทุกเดือนนะบางทีเราก็เลทไปก็ทวงถามมาบางทีก็ขอร่วมทำบุญก็ต่างหากบางทีเราก็โอนไป 9,000 บ้าง 3,000 บ้าง 999 อยู่ประมาณนี้
เป็นปกติธุระ
ทำบุญวันเกิดปล่อยปลาปล่อยโคอะไรเงี้ย
เอาเป็นว่าบริษัทธุรกิจเติมเงินและจำหน่ายซิมชื่อดังตอนนี้ ยังไม่พบว่ากระทำผิดกฎหมายนะ แต่มีข้อชวนสงสัยเรื่องการจัดโปรโมชั่น ชักชวนคนนำเงินมาลงทุน และกับผลตอบแทนสูงถึง 300% อ่ะ
ค่ะ
<laughs> ลงกำไรสูงมาก 300% ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า พอโอนเงินมาแล้วเนี่ยไม่สามารถเบิกถอนเงินได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบของ DSI ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ